สวัสดีค่ะ ดิฉันชญาดา แหววใจเพชร วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง ทำไมคุณจะต้องเป็นผู้นำ ประโยชน์ของการเป็นผู้นำค่ะ การเป็นผู้นำเป็นพรแสวง คนที่เป็นผู้นำไม่ได้มีภาวะการเป็นผู้นำมาตั้งแต่เกิด ทุกคนที่เป็นผู้นำเริ่มต้นจากการที่ไม่มีความรู้แล้วศึกษาหาความรู้ พัฒนาตนเองจนกลายเป็นผู้นำ คนที่เป็นผู้นำไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่ง คุณก็เป็นผู้นำได้ ทุกคนสามารถเป็นผู้นำได้ค่ะ การเป็นผู้นำมีประโยชน์ดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง การเป็นผู้นำทำเงินได้มากกว่า มีรายได้มากกว่าหลายสิบเท่าค่ะ ข้อสอง คุณสามารถเป็นต้นแบบและแบบอย่างในทางที่ดีให้กับผู้อื่นได้ค่ะ ข้อสาม คุณสามารถสร้างชื่อเสียงในทางที่ดีให้กับตนเองได้ค่ะ ข้อสี่ ความเป็นผู้นำจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในระดับสูงมากยิ่งขึ้น ข้อห้า คุณสามารถสร้างความแตกต่างในทางที่ดีให้กับกลุ่มสังคมและองค์กร ข้อหก คนที่มีความเป็นผู้นำจะดึงดูดความสนใจเพศตรงข้าม โดยเฉพาะเพศชาย ผู้หญิงชอบผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำค่ะ ข้อเจ็ด ผู้นำจะต้องพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองเป็นทักษะที่สำคัญอย่างหนึ่งในการดำเนินชีวิตค่ะ ข้อแปด คุณจะได้รับความเคารพจากคนอื่น ข้อเก้า ได้ความสุข ได้ความภาคภูมิใจในการสร้างคน ในการช่วยเหลือผู้อื่น ข้อสิบ คุณจะเป็นอิทธิพลในทางดีที่มีต่อผู้อื่น ทุกคนสามารถเป็นผู้นำได้ การเป็นผู้นำสามารถทำเงินได้มากกว่า เรามาพัฒนาตนเองเป็นผู้นำกันเถอะค่ะ สวัสดีค่ะ